กลับสวัสดีดูทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่ในช่อง มันนี่ฮอกกี้บอยซีเฮดครับผมตอนนี้คุณกำลังรับชมเกมแปลก เกมแปลกตั้งแต่นานแล้วมั้งผมเห็นมันขึ้นนานแล้วนะใน Play Store ผมก็เลยไม่รู้เลยโหลดมาเล่นตามแอปเพย์เกม แอปเพย์เกมนี้น่าจะรู้อยู่นะว่ามันเป็นแอปอะไร ผมก็เลยเห็นว่ามันขึ้นในนั้นก็เลยโหลดมาเล่นบ้าง มันอาจจะสนุกก็ได้อะไรเงี้ยเล่นฆ่าเวลา อันนี้อะไรกุญแจกูอยากได้อยู่ไหน กูอยากได้นะมันไม่ได้ไง โอเคครับผมมาต่อเมื่อกี้ตัดฉากพูดออกไปนิดหน่อย มีเสียงรบกวนนะครับ ต้องพูดใกล้ๆหน่อยใช่ไหม คือ ไอคลิปที่ผมอัดไมค์ครับไปก่อนนั้นนะบอกเลยว่า ยังไงอะเสียงผมเบามาก เบาจนแบบว่า แทบไม่ได้ยินเสียงตัวเองอะคือผมต้องเปิดดังๆใส่หูฟังด้วยถึงจะได้ยินเนี่ยแต่เนี้ยคือ หวังว่ามันจะชัดนะ บางทีมันก็เบาบางทีมันก็ดังมันเป็นอะไรไม่รู้ผมต้องซื้อหูฟัง หูฟังต่อไมค์มา ใช่หรือเปล่าหูฟังครอบหูครับ เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงใจเย็นใจเย็น ตายไหม ตาย ตายจริงด้วย เกมนี้มันเล่นยังไงผมก็ไม่รู้นะ ก็ลองลองมาเล่นๆแต่ๆกันดูเฉย ครับผม อย่าได้หาสาระจากเกมนี้เอ่ยอย่าได้หาสาระจากคลิปนี้เลย มาเล่นลงช่องเฉยๆนี่แหละหวังว่าจะมีคนดู อาจจะแบบเอ้ยเกมแบบ ไอ้นายผมแดงอัดเกมใหม่อะไรประมาณนี้เออ นี่อะไร กล่อง ยี่สิบห้าบาทไหนเลย เกลือ เกลืออีกแล้ว สมบัติแห่งความเกลือ โอ้ my god โอเคครับผมเมื่อกี้ พูดอีกแล้วนะ คือต้องตัดฉากนู้นฉากนี้ออกอีก แม่งกูขี้เกียจทำคุณภาพละ เล่นเพลินๆเฉยๆนี่แหละ คลิปนี้ไม่ได้เรียกร้องยอดวิวเลยอะไรทำเล่นๆไปไงงูปลาปลาไป ซอมบี้ เรียกลงไฟเอียไฟข้ามรุ่นไอ้สัส ติดสถานะอะไรนะ อึบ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  ขาสั้นนะวะ นี่อะไรครับ เห็ดเลย เก็บได้ไหม เหมือนดอกไม้นะครับ แต่มันเก็บไม่ได้ มันคือดอกไม้อะไรไม่รู้สีม่วงแต่มันจะเก็บได้แต่ก็เก็บไม่ได้เออ เกมนี้เหมือนจะลงทุนขุดอย่างเดียว ขุดอย่างเดียวแล้วก็ตี monster ก็นั่นแหละ ภาพมันดูแบบว่า ไม่ ไม่ค่อยดีเลยอะสำหรับผมนะ แถม เอ็ม บี เกมนี้มันก็น้อยมากเลย คือถ้าใครจะหาเกมชิวๆเล่นฆ่าเวลาก็แนะนำเกมนี้ครับผม เล่นชิวๆแน่นอน สำหรับผมมาเล่นจนเบื่อแล้ว เล่นตั้งแต่ช่วงสองสามปีได้มั้งทีนี้เพิ่งคิดได้ ก็โหลดมาเล่นโอ๊ยอะไร diamond ไม่ใช่ diamond นึกว่าอะไรนะไหนลองกดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไทยเหมือน สัญลักษณ์ของ นิวเคลียร์ อุ้ยเกือบตาย โอ้สุดท้ายก็ตาย what the fuck หนึ่งนะ เอ่อ ซื้ออะไรดี อะไรดี ขอถูกถูกกับพี่ขอถูกถูก ตังค์ไม่ ตังค์ในเกมนี่หาตังค์ได้เลย นี่อะไรนี่ห้าร้อย เลือกอันนี้เลือก ห้าห้าแล้วก่อน ทำไมยังใส่ไม่ได้เลยอ่ะ อันนี้สิบห้า ต้องเลือกให้เอายังไงสรุปยังไง อันนี้ก็กล่องสุ่มของเหมือนเดิม นี่อะไร เรืออะไร เรือเรืออะไร เรือสิบห้าแล้วผมจะดูเลเวลกันได้ยังไง กดตรงนี้อ่ะ อ๋อเลเวลสี่ เอาหมดหมดเฉย ไม่เป็นไรครับ ปึ๊บ นี่อะไร เราเอา สามสิบบาทพอ กด auto กดให้เราลงไปเรื่อยๆ เราจะไปเอาแร่นี้ หรือเปล่า ซอมบี้ก็ซอมบี้ตัวอะไรไม่รู้แดงๆนี่แหละเออ เกมนี้มันน่าจะพัฒนาต่ออีกนิดหน่อย ให้มันเป็นรูปเป็นร่างไม่งั้นผู้พัฒนาก็เกมเล่นเกมนี้ไปแล้วนะครับ ไม่มันไม่มีใครเล่นแล้ว ที่พูด มันต่างกับเกม Terraria ไม่ใช่เกม Terraria นะ อาจจะเป็น Terraria ภาคก๊อปก็ได้แซวเล่นไปงั้นแหละ ว่ากันไป แถมไอ้คนขุดหินขุดไปไหนนะเมื่อกี้ นี่มันสารรังสีนะเห็นสัญลักษณ์สารรังสีหรือเปล่า ใต้ดินมีสารรังสีด้วย ว่าไป ก็น่าจะมีนะครับถ้าหลักการวิทยาศาสตร์แบบในความเป็นจริงนะนะแต่ผมก็ไม่รู้หรอก เฮ้ยทองทองทอง เดี๋ยวที่ขุดมัน เป็นแบบไหนไม่ไม่ไม่ทนเลยใช่เลยไม่ใช่ว่าไม่ทนอ่ะ มันดูแบบมันเชื่องช้ามาก ช้ากว่าที่ผมเคยเจอมา เดี๋ยว ไอ้ไอ้นั่นมาขุดไปถึงไหนนะสามสิบบาทมันลึกขนาดนั้นเลยเหรอ เออเหนือละ เอ้ยหมอนี่ขุดลงไปไกล นี่ อ้าวมันตกไปไหนไหนเรากดลงไปเรื่อยๆดู ขุดไปเรื่อยๆมันจะมีอะไรหรือเปล่า มันไม่เชิงว่าจะมีอะไรนะส่วนมากจะไปตก ตกตายตกพื้นที่สูง เนี่ยอย่างนี้นะ อ้าวไม่ตาย เดี๋ยวร้อนร้อนมอนอยู่ไหน แม่แบบนี้จะมีสิทธิ์ตกที่สุด ฟาร์มครับฟาร์ม ชิวๆเพื่อนชิวๆ ไม่จะเอามีมผมเป็นคนชิวมาด้วย หมดหมดหมด มันจะเป็นพื้นที่สูง ตกมายังไงก็ตาย หนังสืออีกแล้ว ยึดเอา เกือบดับจะกลับมาได้นะ กดแร่นี้ขึ้นหน่อยไป มีแร่เหล็กด้วยป่ะเออ แร่อะไรไม่รู้กดกดไปก่อน นะครับ อะไรใครมาหาผมอีกแล้ว เวียนเลย เออแบบนี้ค่อยดีกันหน่อย เฮียกูน่าจะติดที่ตาย คำหยาบเข้ามา ค้อนมันก็ใช้ได้ดีอยู่นะ ที่ขุดจะกลายเป็น ของกากะไปเลยไม่แรง ไม่ใช่ว่าไม่แรงขุดไม่ดีอ่ะ มีเจ้าค้อนอ่ะค้อนมันเป็นประเภททุบไม่ใช่เหรอมันไม่ใช่ประเภทขุดนะทำไมมันรัวกว่าวะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อย จะมีจุดสิ้นสุดหรือเปล่า เราจะขุดลงไปเรื่อยจนกว่าตัวละครเราจะตายนะ ปึ๊บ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 เอาไปจัดไปครับ เฮ้ยมันลึกจังวะ พื้นที่ นั่นนึง กลับ ขุดขุดขุดให้มา ขุดลงไปอย่างเดียวไอ้เหี้ยทองแดงกูอยากได้ ก่อนกูตาย เล็กอีกเล็กอีกเอาอึ๊บเรียบร้อยเลเวลห้าเลเวลห้าตายไปเลย อืม อันนี้เลเวลห้าปลดล็อกก่อน ผมว่า เกาะเหรอ ที่เกาะ นี่ โอ้โหกูซึ้งน้ำตาแตก นี่เลย หรือเปล่าผมอ่านผิดนะครับไม่ใช่เทปเวิลด์ นี่ขอไปเลย นี่อะไร ครับค่ะ เฮ้ยเกมนี้เชื่อม Discord ด้วย มีคนเล่นด้วย คลิปแบบนี้ผมคิดว่ามีใครเล่นแล้วนะ ถ้าคน Discord เล่นผมก็ไม่แปลกใจเลย โอเค กดลงไปขึ้นมา อืม มีตัวอะไรไม่รู้เขียวๆไม่ใช่หัวเต่าจริงไม่ใช่เต่านะ ขุดแบบมือโปรอ่ะอุ้ยจะแตกแล้วจะพังแล้ว จะพังไม่เป็นไรแล้วเรามีกำลังใจช่วยแล้ว อืม แต่ว่าดีขึ้นมาหน่อย แต่ก็ไม่ไม่ดีเท่าค้อนนี่ หลอก หลอกดาวเยอะจัด ล่อขายของแพงนี้ กดเรื่อยๆครับกดเรื่อยๆ อืม ผมจะพูดอะไรกันนะ แต่เข้ามาก็เสียงดังเนี่ย ในห้องผมนี่ผมจะได้อัดคลิปดีๆไม่ได้ละ ต้องมีเสียงคนนู้นคนนี้มาแทรก ตลอด ไฟบอกไฟข้ามรุ่นนะ ไฟข้ามรุ่นไม่แปลกใจครับ กดลงไปครับกดลงไป ตก แป๊บนึงมานึง มีเสียงแทรกมานิดหน่อยนะครับผม เสียงเบาไปหรือเปล่าเบาแหละไอ้เหี้ยระยะแค่นี้ก็เบา เป็นอะไรงั้นกูตกใจแล้ว ก็ผมรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ส่วนกดแชร์กดอะไรก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ถ้าใครมือว่างก็ช่วยกดหน่อยก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย